มาทำภารกิจซื้อของอร่อยให้น้องให้ลูกสาว ตอนไปนิวยอร์กเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว ก็ได้ทานเค้กร้านนี้ซึ่งดังมากณเวลานั้นที่นิวยอร์กชื่อ Lady M ไม่รู้จะมีถึงหรือเปล่า จะซื้อไป 25 ชิ้น จะพอเปล่าไม่รู้แต่ว่า ร้านนี้เป็นร้านที่ดังมากในนิวยอร์กแล้วเราก็จะซื้อไปให้สาวๆ กินกัน 9,400 บาทค่ะ เค้ก 24 ชิ้น 9,400 บาทนะคะ วันนี้พี่บอยไม่ได้ออกเงินคนเดียว ครึ่งหนึ่งเป็นของแฟนเพจที่ติดต่อเข้ามาแฟนๆวอลเลย์บอล แม่บอยรบกวนจัด food support ให้หน่อย หนูโอนเงินมาให้ 5,000 พี่บอยก็ออกอีก ทั้งหมดก็คือเดี๋ยวค่าเดินทางค่าอะไรก็เป็นหมื่นแหละ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าเห็นไหมเนี่ยคนรักวอลเลย์บอลเขาส่งมาแบบ support จริงๆ ทั้งหมดจะมี 12 กล่องกล่องละ 2 ชิ้น คือเขา original นิวยอร์กแต่เขาทำที่นี่แหละ น่ากินมากมันอร่อยมากเธอ เดี๋ยวเอาไปฝากเด็กๆ สมกับที่เมื่อวานสู้แล้วชนะ จริงๆ แพ้ก็เลี้ยงอ่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับชนะหรอก อยากให้รู้ไงว่ามันมีพลังบวกเนาะคนรักวอลเลย์บอลบางคนเขารักจริง ๆ แล้วเขาก็ support จริง ๆ ไม่ได้ support แค่กดไลค์บางคนเขามีกำลัง อันนี้พี่บอยไม่ได้แบบว่าทุกคนต้องทำแบบนี้ แต่คนที่เขามีกำลังเขาก็ทำแบบนี้คราวที่แล้วที่มาเก๊าก็มีจากซีแอตเทิลมีจากประเทศไทยหลายคนที่ บอกให้บอยจัด food support เนาะแต่ว่าเขาไม่ได้โอนไปเยอะนะเราเอาออกเองบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันออกเองบางส่วนแล้วก็ เติมอะเติมให้มันพอดี อันนี้เป็นเค้กแบบพรีเมียมเนาะ อร่อยมากจริงๆ เมื่อเช้ากินไป2ชิ้น กาแฟ2แก้ว ประมาณ1,300 1,200เอ้ยเกือบ1,500ไม่ใช่1,300เกือบ1,500เลย ไม่หนักเลยเบามาก ทั้งเค้กและตัวฉันLady M New York เป็นเค้กอร่อยมาก มันไม่หวานนะ มันละมุนมาก signature ของเขาก็คือเค้กเป็นเครปเค้กแล้วก็สตรอเบอรี่ก็อร่อยมากนะคะ เรามาซื้อที่ Central Terminal เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปให้น้องเขาที่กิน ไปเราต้องเอาเค้กขึ้นเรือจากฝั่ง Central Terminal นั่งเรือไปนะคะ ไปลงที่โรงแรมที่นักกีฬาอยู่ น้องต้องได้กินของอร่อย อันนี้เป็น Lady M สาขาแรกที่เปิดที่ฮ่องกง ตอนนี้มีหลายสาขานะ ลงเรือ อุ้ยสวยให้เธอดูตรงนี้ ชิงช้าสวรรค์ด้วย ฮ่องกงนี่สร้างไม่หยุดไม่หย่อนเลยเนาะ
อะไรอ่ะ
กล่องละสองชิ้นเหรอ
กล่องละ2 ชิ้น
แบ่งกันคนละชิ้น
กล่องละคนละชิ้นมา เราก็เลยแบบว่า
แพงมากน่ากินมาก
ไม่อันนี้ดีเพราะว่ามันจะได้แบบมีพลังงาน
ขอบคุณนะคะ เออ
Lady M ยี่ห้อนี้มาจาก
นิวยอร์ก
นิวยอร์ก กิฟกินเถอะค่ะเค้กไม่แพงเลยวันนี้ซื้อเค้กมา24 ชิ้นแค่ 9,400 เอง
แค่9,400เองทุกคน
แต่ว่าไม่ได้เงินแม่บอยคนเดียว
อ๋อ
มีทีมวอลเลย์บอลที่เป็นแฟนคลับเขาใช้ว่า food support
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เขาไม่ออกนามเลยนะเขาบอกไม่ต้องออกนามเขายินดีจะเป็น food support ให้ เนี่ย
นานๆกินทีขอบคุณค่ะ
พวกเธอน่ารักอ่ะมีแฟนมามีแฟนคลับมา
อ่ะทาน
ถ้าไม่ทานเก็บใส่ตู้เย็นนะเพราะว่ามันจะเสียเด้อมันแพงมาก
ไม่เดี๋ยวเราไว้ทานกับกาแฟ
แต่ไม่น้อง
ได้
พี่บอกว่าน้องๆทานได้อยู่แล้วเพราะว่าอาหารในบุฟเฟ่ต์ไลน์บุฟเฟ่ต์ก็มีเค้ก
มี
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้อะไรมากใช่ไหม
มีปกติ ใช่ใช่อาหารในไลน์บุฟเฟ่ของโรงแรมที่จัดให้นักกีฬาโอ้ยครบทุกอย่างอันเนี้ยมันก็จะแบบ มีคุณค่าทางจิตใจ
พิเศษ แฟนคลับให้แล้วมันพิเศษเพราะมันอร่อยมากไปพักผ่อนนะคะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ฝากบอกน้องๆว่าอย่าเครียดมาก
ใช่
ยังไงก็ได้แพ้ก็รักชนะก็รัก
เล่นให้เต็มที่สู้ให้สุดใจ
ถู กกำไรแล้วไงเพราะว่าปีที่แล้วเราชนะแค่2ปีที่เราชนะ3แล้วเด้อ
ใช่แต่ว่าอยากได้อีกอยากได้อีกสอง
แต่ได้อีก2เลยเหรอแต้มบุญเธอหมดหรือยัง
ใช่ ยัง
ยัง
ทำบุญมาหมดหรือยังอีแขสวดทุกวัน
ยัง ยัง นี่ก็ทำตลอด
แขสวดทุกวันสวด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 
สู้ตายค่ะ
ค่ะอ่ะให้กำลังใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ